ฮะ
คุณเคยสงสัยไหมดิฉันอยากจะถามเรื่องนี้มานานแล้ว บางทีเนี่ย สรรพากรเขาเรียกเก็บเงินภาษีจากเรา เขารู้ได้ไงว่าเรามีเงินเข้าเท่าไหร่
อาครับ นั่นสิฮะ
รู้ได้ไงว่าเรามีเงินออกเท่าไหร่
เขารู้หมดเลยนะครับหลักฐานต่างๆมีทุกอย่างเลย
เอาแล้วรู้ได้ยังไงด้วยว่าเรามีรายได้ไม่ต้องในบัญชีธนาคาร รายได้ของเราเนี่ยเขารู้ได้อย่างไรอันนี้วันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะ
อืม ครับ
ไปดูเกี่ยวกับเรื่องของการยื่นภาษีต่างๆ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ แล้วก็หลายคนเนี่ยเกิดข้อสงสัยว่าแล้วอย่างเงี้ยกรมสรรพากรเขารู้ได้ยังไง เขามีวิธีการยังไงนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันค่ะ ทางด้านของกรมสรรพากรเนี่ยนะคะหน้าที่หลักๆก็คือเก็บภาษีต่างๆตามที่กฎหมายกำหนดไม่ว่าจะเป็นภาษีเงินได้ภาษีมูลค่าเพิ่มดังนั้นสรรพากรก็เลยมีอำนาจในการตรวจสอบว่าผู้เสียภาษีเนี่ยเขาปฏิบัติตามหน้าที่แล้วหรือไม่อย่างไรนะคะรวมถึงการแสวงหาข้อมูลจากช่องทางต่างๆเพื่อที่จะประเมินว่าใครมีรายได้เท่าไหร่อย่างไรบ้างสรรพากรจึงรู้รายได้ของเราไปโดยอัตโนมัติโดยอาศัยช่องทางดังต่อไปนี้ค่ะช่องทางแรกนั่นก็คือข้อมูลจากภาษีหักณที่จ่ายที่ได้รับจากผู้จ่ายเงินให้คุณนะคะซึ่งก็ข้อมูลชุดนี้เนี่ยจะถูกบันทึกไว้อยู่แล้วในฐานข้อมูลส่วนกลางของกรมสรรพากรทำให้สรรพากรนั้นรู้รายได้ของเราในภาพรวมว่ามีรายได้กี่บาทดังนั้นหากพบว่าต้องชำระเงินเพิ่มแล้วก็ไม่มาดำเนินการยื่นภาษีและก็จ่ายภาษีตามกำหนดเจ้าหน้าที่สรรพากรก็จะสามารถอาศัยข้อมูลชุดนี้เนี่ยเพื่อที่จะตรวจสอบแล้วก็ส่งหนังสือมาให้เราชี้แจงสาเหตุที่ไม่จ่ายภาษีกันต่อไปถามว่าเงินรายได้ชุดนี้อย่างของข้าราชการอย่างคุณกับดิฉันเนี่ยนะก็จะมีอยู่ที่กรมบัญชีกลางนะคะในเรื่องของรายรับแล้วก็รายจ่ายนะคะ
ครับ อืม ครับผม อาครับ
ในส่วนที่2ค่ะข้อมูลจากธนาคารมีหน้าที่ต้องรายงานธุรกรรมลักษณะเฉพาะให้กับกรมสรรพากรนั้นทราบค่ะก็ได้แก่การพบว่ามีการฝากหรือรับโอนเงินทุกบัญชีของสถาบันการเงินเดียวกันรวมในปีเดียวตั้งแต่
อืม ครับ อา
3,000 ครั้งหรือเฉลี่ยเดือนละ 250 ครั้งโดยมียอดเนี่ยทั้งปีรวม 2,999 ครั้งนะคะแล้วก็จะมียังไม่เข้าเกณฑ์ในเรื่องของการธุรกรรมลักษณะเฉพาะด้วยเมื่อพบว่ามีการฝากหรือรับโอนเงินทุกบัญชีของสถาบันการเงินเดียวกันรวมในปีเดียวกันตั้งแต่ 400 ครั้งและมียอดรวมของธุรกรรมฝากหรือรับโอนรวมกัน 2 ล้านบาทขึ้นไปค่ะ
ครับผม3นะครับข้อมูลจากประชาชนที่เข้ามาร้องเรียนให้กรมสรรพากรทราบ4ครับข้อมูลจากการสุ่มตรวจการสุ่มตรวจเป็นวิธีการที่เจ้าหน้าที่สรรพากรเดินทางไปสำรวจตามพื้นที่ที่ตนรับผิดชอบนะครับ5ครับข้อมูลจากระบบ Big Data Analysis นะครับกรมสรรพากรจะเริ่มนำระบบ Big Data Analysis เนี่ยมาคัดแยกผู้เสียภาษีครับ ทั้งกลุ่มดีและก็ผู้เสียภาษีกลุ่มเสี่ยงโดยอาศัยข้อมูลจากที่เจ้าหน้าที่สรรพากรบันทึกไว้เองรวมถึงข้อมูลภายนอกนะครับเช่นการทำ
ค่ะ
web scraping นะครับการดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆเพื่อหา keyword หรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องมาประกอบการพิจารณาเพื่อประเมินรายได้ด้วยนะฮะ